สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ The Safety Coach Podcast คุณอยู่กับผม ปราโมทย์โอภาสมงคลชัยครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าที่เพิ่มเติมของจปวิชาชีพครับ ตามมาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ สิบสอง ซึ่งตอนนี้จปวิชาชีพหลายคนอาจจะกำลังวุ่นวายนะครับกับหน้าที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันงานก็ค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะมากมายอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ว่าจะทำตามข้อกำหนดของบริษัท บริษัทแม่ รวมไปถึงของลูกค้า มากมายจริงๆครับ คือหน้าที่เพิ่มเติมเนี่ยได้ถูกประกาศไว้ในกฎกระทรวงการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือด้านความปลอดภัยในสถานประกอบการ พศสองห้าหกห้า นะครับ โดยมาตรการโทษทีครับ มาตรา ยี่สิบสอง วงเล็บ สิบสอง เนี่ย ได้กำหนดหน้าที่ของจปวิชาชีพเพิ่มเติมว่าจะต้องให้ความรู้และก็อบรมด้านโรคจากการประกอบอาชีพ และสิ่งแวดล้อมแก่ลูกจ้างก่อนเข้าทำงาน และระหว่างทำงานเพื่อทบทวนความรู้อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าสมมติมีลูกจ้างเข้ามาเนี่ย ก่อนที่จะให้เขาเริ่มงานก็ต้องมีการสอนเกี่ยวกับเรื่องของโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับ และก็ไม่ใช่เพียงแค่สอนก่อนปฏิบัติงานแล้วจบ ก็คือระหว่างทำงานด้วย รวมไปถึงเพื่อเป็นการทบทวนความรู้อย่างต่อเนื่องอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่เขาพูดถึงมา ก็ดูแล้วก็จะเริ่มยุ่งๆหน่อยนะครับ ซึ่งปกติอย่างที่บอกไปงานก็เยอะอยู่แล้ว ยังต้องมาอบรมหัวข้อนี้อีก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย สิ่งแรกที่จำเป็นต้องทราบก็คือว่าโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ คือในพรบควบคุมโรคเนี่ยจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อม พศสองห้าหกสอง เนี่ยได้ให้นิยามไว้ว่าโรคจากการประกอบอาชีพหมายความว่าโรคหรืออาการผิดปกติที่เกิดขึ้น หรือจากเป็นผลเนื่องจากการทำงานหรือการประกอบอาชีพนะครับ ส่วนโรคจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็หมายความว่าโรคหรืออาการผิดปกติที่เกิดขึ้นจากหรือเป็นผลเนื่องจากมลพิษอ่าแล้วก็จะงงๆนิดหนึ่งนะครับ ก็พยายามทำความเข้าใจกันแล้วกัน คือถ้าให้เข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าที่เราทำงานเนี่ย เราทำอาชีพอะไร เราเป็นช่างเชื่อม เราเป็นช่างเจียนะครับ เราเป็นคนยกของเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันมีอาการผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ ก็ผลที่ตามมาเช่นเรามีอาการ เป็นโรค metal fume fever ก็คือเป็นโรคปอดที่เกิดจากการหายใจเอาฟูมโลหะเข้าไปเงี้ย แบบเนี้ย มันก็น่าจะเชื่อมโยงเกี่ยวกับอาชีพที่เราทำก็จะถือว่าเป็นโรคจากการประกอบอาชีพนะครับแต่โรคจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเกิดจากเรื่องของ ไอ้มลพิษมลภาวะที่มันเกิดขึ้นโดยหลักๆก็จะเป็น หน่วยงานหรือว่าชุมชนที่อยู่ภายนอกนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากมลพิษที่โรงงานหรือสถานประกอบการของเราเนี่ยสร้างมันขึ้นมานะครับ อ่ะโอเค ส่วน โรคจากการประกอบอาชีพเนี่ยและโรคจากสิ่งแวดล้อมมันมีระบุไว้ไหมครับว่าอะไรบ้าง เผอิญได้ไปฟังคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ได้พูดเกี่ยวกับที่เขาระบุไว้มีที่มาที่ไปนะครับ ก็เขาบอกว่า ถ้าเราจะระบุนะครับ ในมาตราสี่โรคจากการประกอบอาชีพเนี่ย มันก็มีกำหนดไว้ทั้งหมดห้าโรคนะครับโรคที่หนึ่งก็คือ โรคจากสารตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่ว โรคที่สองก็คือโรคฝุ่นซิลิก้าครับ โรคที่สามก็คือโรคแอสเบสตอสนะครับโรคจากแอสเบสตอสแร่ใยหิน แล้วก็ โรคมะเร็งที่เกิดจากแอสเบสตอส เช่นเดียวกัน ส่วนโรคที่สี่ก็คือโรคจากสภาวะ โทษทีครับโรคจากภาวะอับอากาศ และโรคที่ห้าก็คือโรคอาการพิษจาก สารกำจัดศัตรูพืชอันนี้ก็คือโรคที่เขาระบุไว้นะครับจากการประกอบอาชีพซึ่งจริงๆมันน่าจะมีมากกว่านี้นะครับยังไม่มีใครพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ergonomics เลยซึ่ง มันก็ เป็น โรคที่เรียกว่า เรื้อรังครับ คือถ้าใครเป็นออฟฟิศซินโดรมก็จะรู้ว่ามันทรมานขนาดไหน แล้วจะหยุดพักก็ไม่ได้เพราะลักษณะงานมันก็ยังเหมือนอย่างนั้นนะครับ ต้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ต้องเปิดโทรศัพท์มือถือดูต้องนั่งอยู่แบบนั้นทั้งวันเนี่ยมันก็แก้ไขค่อนข้างจะลำบาก ส่วนโรคจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีระบุไว้สองโรคนะครับก็คือโรคจากสารตะกั่วหรือสารประกอบของตะกั่วแล้วก็อีกโรคหนึ่งก็คือโรคหรืออาการที่เกิดจากการสัมผัสฝุ่นละอองขนาดไม่เกินยี่สิบห้าไมครอนหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ เกี่ยวกับเรื่องของโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ทางจปวิชาชีพเป็น หน้าที่ที่เพิ่มเติมที่ต้องมีการสอนให้ พนักงานนะครับก่อน และระหว่างปฏิบัติงานเนี่ยเขารับทราบเพื่อเป็นการทบทวนอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับดังนั้นสิ่งพวกนี้เราก็ต้อง ศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าบางทีไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ยกับหน้างานเรามันก็จะอีกแบบหนึ่ง ก็ต้องดูว่าเออมันอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงมากกว่าที่เราเรียนมาก็เป็นไปได้นะครับ เอาละก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม The Safety Coach Podcast ขอทุกท่านทำงานด้วยความปลอดภัยพฤติกรรมความปลอดภัยสร้างได้สวัสดีครับ